ครับผม
อ่าความ
น้องโอ้โหความสามารถ
โอ้โห นั่งคุยกันละ
อ่า
คุยกันว่า
โอ้ยุคนี้ร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องเต้นด้วย
ต้องเพิ่มเรา
ใช่เพราะเห็นแต่ละคนคือเก่งมากความสามารถคือเยอะมากๆคือแบบบางคนคือเล่นดนตรีได้ด้วยเล่นดนตรี
ใช่
เออ
ได้ไม่พอแสดงได้ด้วย เต้นอีก
เต้นได้ด้วยอีก น้องครบเกิน
จริงครับเก่งมาก
ขนลุกไหม
ขนลุกมาก
ขนลุกมาก คืออันที่ผมพูดในรายการคือแบบให้กำลังใจน้องอ่ะคือคนมาให้กำลังใจตัวเองก่อนโชว์แบบ น่าจะเป็นเรานะที่เครียดกว่าเขา
แล้วเมื่อกี้เราดูน้องปั๊บแล้วเราต้องขึ้นไปร้องเพลงต่อ
ใช่ครับ
คู่แรก
เออเออ
กระซิบกันละ โหดีที่เราซ้อมร้องมาดีอะพี่ เรา
ถ้าพลาดไปแย่เลย
ไม่พลาดเราไม่อายน้องแน่ๆ
ถ้าย้อนไปถึงวันที่เราเคยขึ้นเวที
โอ้ยแต่เขาเคยประกวดนะครับเขาเคยประกวด
ครับผมก็ประกวดเวทีเดียวกับน้องปอนครับตอนนั้น
เมื่อ5 ปีที่แล้ว
แล้วก็ จำไม่ได้จำไม่ได้จำพวกเรื่องเวลาไม่ค่อยถนัดใช่ใช่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ เออ เออ
เป็นตัวเลขก็จะลืมๆนิดนึง
ใช่แต่จำความรู้สึกได้ความรู้สึกมันกลับมาก็คือแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นและเข้าใจความรู้สึกของน้องๆทุกคนแต่แบบเห็นน้องๆแต่ละคนคือแบบทำออกมาได้ดีมากๆจนแบบคิดว่าอุ้ย
เออ
เก่งกว่าเรามากๆเลยอ่ะในวัยที่แบบตอนนั้นคือเราก็เด็กเหมือนกันแหละ <laughs> เด็กเหมือนกันแหละ ใช่น้องเก่งทุกคนเลยครับ
อืม ในฐานะรุ่นพี่มีคำแนะนำไหม
โอ้โหคือ ผมว่ารอบนี้มันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของน้องๆมากกว่าว่าแบบ เราก้าวออกจากกรอบที่ตัวเองว่าวางไว้อย่างเงี้ยครับมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการจะโชว์หรือว่าในการจะแสดงศักยภาพของตัวเองผมว่าถ้าน้องแบบ ตั้งใจแล้วก็อยากจะไปด้านนี้จริงๆผมว่านี่ไม่ใช่ที่สุดท้ายแน่นอนผมว่ามันมีอีกหลายๆที่ที่น้องจะได้ลองไป ทำมันดูเนาะใช่
ใช่แล้ว
อืมเขาเมื่อกี้แจ็คเซอร์เขาบอกว่าแบบสังคม GMMTV จะต้องหล่อหลอม
ครับไม่ต้องงานเหมือนเดิม
เออเราคิดว่าน้องเข้ามาเราจะต้องเจอกับอะไร
เป็นคน
เจอกับเรานี่แหละ
ถ้าเจอพี่อู๋น้องจะต้องรับมือกับพี่อู๋ยังไง
น้องเงียบๆแล้วเดินไปจากพี่ได้เลย
เราไม่รู้พี่ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอ คุยได้คุยได้เราให้คำแนะนำน้องได้อยู่แล้วครับผม
เออ เออ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่จัด
เออพี่บู
ครับ เราดีกับทุกคนอยู่แล้วครับ เราหน้าตาเราดูเป็นคน friendly อยู่แล้ว
เออ
ใช่ครับ
น้องสามารถเข้ามาแบบปรึกษาได้เลย
ปรึกษาได้เลยแต่ถ้าตบหัวอาจจะยัง
เออ
เฮ้ยแล้วมันจะมีเป็นคนแบบไหนพี่ เฮ้ยพี่สวัสดีครับพวกอย่างเงี้ย
มันมีนะมันมีน้องอยู่คนหนึ่งที่ทำแบบนั้น
นี่เหรอคนไหน
คนไหนอ่ะมีคนไหนที่ทำกับพี่บูมแบบนี้
อ๋อ โอเคคนนั้นรู้กันรู้กัน
มีน้องอยู่คนหนึ่งเขาเคยทำ
อยากรู้เลยพี่อยากรู้เลย
มีคนหนึ่งครับมีคนหนึ่งใน VR ครับผม
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ถ้าน้องคนนั้นรู้ตัวก็มาโผล่ในแท็กนะ
รอดู
อ่ะแล้ว
พลาดงานปีนี้ของเราสองคน
ครับผมก็เดี๋ยวมี ซีรีส์เรื่อง Only Friends Dream On
เฮ้ย
เพิ่งถ่ายจบไปครับผม
แล้ว
ถ่ายจริงๆถ่ายจบไปสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะก็รอให้ on เหมือนกันอยากดูเหมือนกันครับผมก็รออยู่เนาะ
ใช่เร็วๆนี้เร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้เขากำลังแบบตั้งใจตัดกันอย่างดีเลยครับสำหรับทุ่ก
ใช
EP เลย
ใช่แล้วถ้ารอดู Only Friends Dream On ไม่ไหว จารึกรติชาเพิ่งเห็นว่าเข้า YouTube ไปแล้ว
ใช่
สามารถไปดูได้ฟรีนะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะ
นี่คุณเห็นช่างภาพตรงนี้ไหม
นะครับ
คุณเห็นช่างภาพตรงนี้ไหม
เดี๋ยวรบกวนเอาออกไปด้วย
เอาออกไปได้ไหมครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
อะไรนะครับ
งานปลายเดือนนี้จะมีเซอร์ไพรส์แบบโอ้บูมอะไรไหมคะ
ปลายเดือนนี้จะมีเซอร์ไพรส์ไหมเหรอครับ
ไปเดือนนี้ อ๋อมีเป็น meet ใช่ไหมที่เราจะไป meet เนาะ
อ๋อใช่เดี๋ยวเราไปเวียดนามครับผม
ใช่ครับ ไป เวียดนามมีไปเวียดนามครับ
เออ
เหมือนไม่ได้ไปด้วยกันเลยนะ
ไม่ต้องหันสตางค์นิดนึงว่าถูกเยอะ
อ่า
ต้องมีแบบ
เออ
ไม่ถูกอะ
หมายถึงงานนี้แหละหมายถึงงานนี้แหละ
แล้วรอดูเดี๋ยวมีแฟนมีตที่เวียดนาม
ใช่ครับมีที่เวียดนามครับ
ใช่ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแน่นอน
ใช่ซึ่งรอบนี้ก็ไปกันหลายคนนะแต่แบบแยกๆกันไป
อ่ะใช
เออ่
ครั้งที่แล้วที่เราไปคือไปในนามแบบ VR
ใช่อันนี้เราก็ไปแบบ
รอบนี้เราก็ไป
ไปเป็นคู่
เป็นคู่เออ
อ่ะก็รอดูว่าจะมีใครหลอกลวงเราหรือเปล่า
ใช่รอดูครับ อ่า
หลอกลวงว่าอะไรครับ
ไม่หลอกลวงเรื่องอะไร
เออ
อุ๋ม
ไม่มีนะ
อุ๋มอุ๋มอูกับบูมไม่อูกับพี่บูมไม่เคยหลอกลวงแฟนคลับว่าอูไปเป็น guest ปอนเลยนะครับ
ใช่
เออ
เราไอ้วันที่เราลงคือวันที่เราจะไปดู
ใช่
ใช่ที่เราพูดที่เราพิมพ์ไว้
เราแค่บอกว่าแบบ8 กับ 9อย่างเงี้ยคือวันที่เราจะไปดูเราไม่ได้หลอกลวงใครเราแค่
อ่า
พูดไม่หมด
เอออ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ถามแล้วเนี่ยเขาปิดจบ